นี่ไม่กลัวหนาวเลยนะเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย ปราบขึ้นบ้านเลยลูก
ปั่นเมื่อจะตีปั่นนะ
เอามาฉีดน้ำพ่อแม่เดี๋ยว เอา พอแล้วเนี่ยป้าลำไยบอกพอแล้ว เล่นอะไรทั้งวันน่ะพอแล้วรดน้ำพอแล้วชุ่มฉ่ำแล้ว เออ นะน้องอาบน้ำด้วย นั่นนะพี่เอิญรอแล้วน้องปราบพี่เอิญอยู่ข้างบนแล้วลูก โอ้โหแล้วแฉะอย่างนี้ไปปิดน้ำด้วยไปปิดน้ำด้วยปรัดไปปิดน้ำด้วย
เดี๋ยวลุงพล
นั่นนะพี่เอิญรอข้างบนน้องปราบ นั่นพี่เอิญอยู่บนบ้านน่ะ
ล้างรองเท้าก่อนไม่
พี่โออยู่บนบ้านเธอนะพี่โอมองเหรอ
เรียกด้วยเรียกด้วย
เลยจะผ้าไป ลงมาโดนนะไป
แล้วดูการ์ตูนเลย
เปิดตัวตูนให้น้องด้วยไป
โอ้โหกว่าจะโตกัน อันนี้นี่พ่อลำไยบอกว่าพอแล้วนะน้องปรัด
หนูไปเล่นคนมา
พอแล้วครับพอแล้วปิดได้เลย
ไปปิดน้ำเลย
น้ำเต็มแล้วน้ำเจิงนองแล้ว
ปิดในโลกปิดเลยโอเค
ปลาขึ้นบ้านเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
น้ำเปรี้ยว
โหปาดขึ้นไปอาบน้ำเลยนะ ขวัญโต้
จะได้ทำงานไหม
เดี๋ยวกินข้าวก่อนหิวข้าว
โอ้ยเธอจะได้ทำนี่หนู